ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับทีมงานเพชรสาบัวปอจุฑาภรณ์ มาหรือไม่มาครับถ้ามาแจ้งด้วยนะครับ ทีมงานปอจุฑาภรณ์ครับเพชรสาบัว ชาญเดชเล็กชอชาญเดชอ้าว ยังไงยังไงเช็คกันให้เรียบร้อย อย่าได้ช้าครับคู่นี้สามยกสี่พันบาท โอ้ไม่รู้บ่โอเค <laughs> เตรียมตัวไปนะ เออต่อยน้ำกันเหมือนแจ้งจะเมื่อน้ำกัน เออถ้าพ้นที่แจกปลาเมื่อแจกปลาแล้วจะเมื่อได้เฮายกที่หนึ่งครับ
แข่งเนี่ย บักนี่ ถ้าในหอดช็อตมัน โอ้ย บอกฟังลำ
โอ้โห มวยเล็กเนี่ยประเภทเข่าไม่ล้วนๆครับคู่นี้
กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ
นี่ ดูจังหวะ ไปแล้ว
ว้า
ไอ้ซ้ายกับตีขวา โอ้โห ดูกันจ้าๆครับมวยคู่นี้ เรื่องหัวจิตหัวใจไม่ต้องถามถึงตี หมดยกที่หนึ่งครับ